สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Rabby Tella 2 กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องบุปผาแห่งรักใน EP ที่ 18-24 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ หลังคุยกับชินจ่าวเสร็จ นางเอกกลับมาที่บ้าน ป้าแม่บ้านโทรมาลางานทำให้นางเอกต้องอยู่บ้านคนเดียวทั้งที่กำลังไม่สบาย แถมป้าแม่บ้านยังบอกข่าวดีอีกว่า เธอกับลุงข้างบ้านกำลังจะจดทะเบียนกัน นางเอกแสดงความยินดีกับพวกเขา แม้จะไม่สบายแต่นางเอกก็ไม่ยอมบอกใคร และเธอยังไม่ไปหาหมอ แม่นางเอกยุ่งวุ่นวายอยู่กับงานที่บริษัททำให้ไม่ได้กลับบ้านหลายวัน วันนี้มีประชุม แต่เธอจำเวลาผิด เลยถูกหยวนฉีแกล้งให้เข้าประชุมก่อนเวลาที่กำหนด อีกทั้งเป็นการประชุมออนไลน์ จึงทำให้เธอจับไตเขาไม่ได้ หลังรู้ความจริงเธอจึงโทรมาโวยวายใส่หยวนฉี หยวนฉีเดินตามหาเธอจนไปเจอที่บันไดหนีไฟ เขาขอโทษแม่นางเอก จากนั้นเริ่มจู่โจมจูบเธอ ด้านชินจ่าวนั้น แม้เธอจะนำเงินที่ได้จากพระเอกไปใช้หนี้แล้ว แต่ก็ยังขาดอีกมาก เธอจึงกลับมาที่บ้านพระเอกอีกครั้ง แวบแรกที่เธอเห็นภาพวาดบนฝาผนังบ้านของพระเอก เธอก็เกิดความคิดชั่วร้ายขึ้นมา เธอถ่ายรูปส่งไปให้สามีเช็คถึงมูลค่าของภาพ จากนั้นมาบอกพระเอกว่า เธอกำลังจะไปต่างประเทศ และยังได้มอบบัตรกดเงินให้พระเอก โดยบอกว่าในนี้มีเงินของนางเอกอยู่1 ล้าน นางเอกเป็นคนให้เธอมา และกับการที่เธอต้องไปจากเมืองนี้ ชินจ่าวฝากพระเอกคืนมันให้นางเอก พระเอกไม่ค่อยพอใจนางเอกเท่าไหร่ เขาจึงโทรถามเธอว่าคืนนี้เธอจะมาหาเขาไหม นางเอกตอบว่าเธอไปไม่ได้ เธออยากให้เขามาหาเธอที่บ้านมากกว่า ท่ามกลางฝนที่กำลังโหมกระหน่ำ นางเอกเดินไปเปิดประตูบ้านให้พระเอก ตัวของเขาเปียกปอนไปหมด เขายื่นบัตรกดเงินให้เธอด้วยอาการเคืองเล็กน้อย นางเอกหยิบบัตรมาจากมือเขา ชินเจ้าคงตั้งใจฟ้องพระเอกสินะ แต่เธอไม่สนหรอก เธอซุกซนดื้อรั้นแถมยังร้ายกาจ แต่ทุกอย่างก็เป็นเพราะเขา เพื่อปราบเด็กร้ายกาจแบบนางเอกแล้ว พระเอกดึงนางเอกเข้ามาจูบพาเธอกลับเข้าไปในห้องนอน บอกเธอว่าหากไม่ชอบชินเจ้า ก็ให้บอกเขา ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีก นางเอกพยักหน้าตอบรับ หลังจากง้อกันอยู่พักหนึ่ง พระเอกถึงสังเกตได้ว่านางเอกไม่สบาย ตัวของเธอร้อนเป็นไฟ พระเอกให้นางเอกทานยา จากนั้นพาเธอมาโรงพยาบาล หมอซักอาการนางเอกอยู่พักหนึ่ง อยากให้เธอตรวจเลือด แต่นางเอกไม่ตรวจ เนื่องจากกลัวว่าพระเอกจะรู้เรื่องที่เธอเป็นลูคีเมีย ทั้งหมอทั้งพระเอกช่วยกันกล่อมแต่ก็ไม่เป็นผล สุดท้ายเมื่อคนไข้ไม่ยินดีตรวจ ดังนั้นหมอเลยต้องปล่อยกลับบ้าน พระเอกอยู่ดูแลนางเอกทั้งคืน ยิ่งเธอไม่สบายเขายิ่งรู้สึกว่าเธออ้อนเก่งกว่าเดิมอีก ขณะเดียวกันด้านแม่นางเอกนั้น เธอมาดูงานต่างเมืองพร้อมกับสมาชิกในบริษัท เธอได้พักอยู่ห้องข้างๆหยวนฉี บรรยากาศดูกระอักกระอ่วนไม่น้อย เพราะความสัมพันธ์ของเธอกับเขายังไม่แน่ชัดเท่าไหร่ อีกทั้งเธอมีความกังวลหลายอย่าง ทั้งเรื่องงาน เรื่องอายุที่ห่างกัน รวมถึงเรื่องนางเอกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็อยากเคลียร์กับเขาให้รู้เรื่อง ดังนั้นจึงมากดออดหน้าประตูห้องหยวนฉี อีกฝ่ายกลับไม่มีทีท่าจะเปิดให้ เธอคิดว่าเขาหลับไปแล้ว แต่ที่ไหนได้หยวนฉีไปซื้อของที่ด้านล่าง เขาถามเธอว่ามีธุระอะไรกับเขาหรือเปล่า แม่นางเอกตอบว่าเปล่า จากนั้นเดินกลับห้องตัวเอง หยวนฉีรู้ว่าแม่นางเอกมีเรื่องที่ไม่กล้าพูดกับเขา ดังนั้นเขาจึงเป็นฝ่ายเลือกโทรหาเธอ ถามว่ามีอะไรจะพูดก็ให้พูดมา แม่นางเอกถามเขาว่าทำไมเขาถึงชอบเธอ เธอเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตให้เขาฟัง เรื่องที่สามีเป็นลูคีเมียกระโดดตึกตาย รวมถึงเรื่องที่ลูกสาวได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นลูคีเมีย เธอใช้ชีวิตอยู่เป็นเพื่อนลูกทำเคมีบำบัดเต็มๆ2 ปี ไม่ง่ายเลยกว่าจะเอาชีวิตลูกสาวกลับมาได้ แต่หมอกลับบอกว่าโรคนี้กลับไปเป็นซ้ำได้อีก หลังจากนั้นชีวิตของเธอก็ย่ำแย่มาก เธอมักฝันร้ายนอนไม่หลับติดแอลกอฮอล์กินยาแก้ซึมเศร้าอยู่นาน แม้แต่ความกล้าในการเริ่มชีวิตใหม่ก็ไม่มี เธอเคยลองมีความรักแล้วหลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็จบลงด้วยการเลิกรา ไม่มีใครมาชอบผู้หญิงที่อารมณ์ร้ายแถมขี้วิตกแบบเธอ เธอให้ลูกสาวรู้ไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเธอมีความรัก เพราะเธอกลัวว่าลูกสาวจะรู้สึกไม่ดี เธอเป็นทั้งแม่และผู้หญิงที่ล้มเหลวในชีวิต นี่คือสิ่งที่เธออยากบอกเขา หากว่าเขาเตรียมตัวมาไม่ดี พวกเราก็หยุดตรงนี้เถอะยวนชีกลับบอกให้แม่นางเอกเปิดประตูห้องให้เขา เขาบอกเธอว่าต่อจากนี้เขาจะอยู่เคียงข้างเธอเอง หลายวันผ่านไปชินเจ้ากลับมาบ้านพระเอกอีกครั้ง เธอแอบเอากุญแจบ้านที่พระเอกซ่อนไว้ไป ทั้งได้บังเอิญเจอพังจือ อ้างกับอีกฝ่ายว่าเธอเป็นเพื่อนพระเอก ดังนั้นเมื่อนางเอกมาหาพระเอก เธอจึงเข้าบ้านเขาไม่ได้ แถมช่วงนี้ พระเอกยังหลบหน้านางเอก วันๆไม่อยู่บ้าน โทรไปก็ไม่รับสายหายหน้าไปเลย นางเอกนำเรื่องนี้มาปรึกษาพังจือ อีกฝ่ายเลยบอกว่าพระเอกทำงานยุ่งมาก นางเอกกลับกลัวว่าพระเอกจะเบื่อเธอ พังจือตอบว่าพระเอกไม่มีวันเบื่อ หลายปีมานี้พระเอกไม่เคยมีแฟน ยากมากที่เขาจะเปิดใจรับใครสักคน หวังว่านางเอกจะไม่หักอกพระเอกก็พอ นางเอกดื่มไปหลายแก้ว หลังเมาได้ที่เธอกลับไปที่บ้านพระเอก เห็นชินเจ้าอยู่ที่นั่น ชินเจ้าตกใจกลัวมีคนรู้ว่าเธอมาขโมยภาพของพระเอก จึงตั้งใจจะกลับ ดันถูกนางเอกดักไว้ไม่พอใจที่ชินเจ้านำเรื่องเงิน1 ล้านไปฟ้องพระเอก ทั้งสองมีปากเสียงกัน ระหว่างนั้นอยู่ดีๆนางเอกก็เป็นลม ชินเจ้าตกใจกลัวมาก ประจวบกับเวลานั้นหานอุยโทรมาหานางเอกพอดี ชินเจ้าเลยบอกเขาเรื่องที่นางเอกเป็นลม นางเอกรู้สึกตัวที่โรงพยาบาล หานอุยนั่งเฝ้าเธออยู่ข้างๆ นางเอกขอร้องให้เขาอย่าบอกเรื่องนี้กับแม่ จากนั้นเธอมาคุยกับชินเจ้า ในตอนนี้อีกฝ่ายรู้แล้วว่านางเอกเป็นลูคีเมีย นางเอกห้ามเธอบอกเรื่องนี้กับพระเอก ภาพวาดที่ชินเจ้าไปขโมยมานั้น เธอนำมันไปขายให้กับผู้รับซื้อ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นอาของหานอุ๋ยนั่นเอง เขารู้ว่าชินเจ้าต้องขโมยมันมาแน่ๆ แต่ไม่อยากทำลายชีวิตเธอ ดังนั้นจึงบอกเธอไปว่า เขาไม่สามารถซื้อภาพนี้ได้อีกแล้ว เนื่องจากมันเป็นของปลอม ชินเจ้าโวยวายว่าไม่ใช่ของปลอมแน่นอน อาหารอุ๋ยถามว่าเธอไปเอาภาพนี้มาได้ยังไง ชินเจ้ายอมบอกว่าจากเพื่อนคนหนึ่งในหมู่บ้านเสี่ยวโจวหลังรู้ว่าภาพนี้ไม่อาจขายได้ ชินเจ้าจึงนำมันกลับไปคืนที่เดิม ซึ่งทุกอย่างอยู่ในสายตาของอาหารวี ด้านยวนฉี วันนี้เขาเตรียมตัวไปออกเดทกับแม่นางเอก ถูกพี่สาวซักไซ้อยู่นาน เพราะแต่งตัวหล่อเป็นพิเศษ จึงยอมบอกว่าตนมีแฟนแล้ว พี่สาวของหยวนฉีก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นพี่สาวเจ้าของโรงแรมในหมู่บ้านเสี่ยวโจวนั่นเอง หลังง้างปากน้องชายไม่ได้ว่าแฟนเป็นใคร เธอเดินกลับเข้าไปในบ้าน เห็นภาพวาดซึ่งมีลายเซ็นของนางเอกเขียนอยู่บนนั้น เธอตกใจมาก คิดว่าแฟนของหยวนฉีก็คือนางเอก วันนี้แม่นางเอกแต่งตัวสวยกว่าทุกวัน เธอวาดฝันถึงช่วงเวลาไปเดทกับหยวนฉี ระหว่างที่กำลังจะเดินออกจากบ้าน แม่นางเอกเดินเห็นป้าแม่บ้านกับลุงข้างบ้านจีบกัน เธอนึกสงสัยบางอย่าง จึงเดินไปเปิดกล้องวงจรปิดของบ้านดู ย้อนหลังเห็นพฤติกรรมหลายอย่างของป้าแม่บ้าน รวมถึงของนางเอกด้วย เห็นเหตุการณ์ที่พระเอกกับนางเอกอยู่ด้วยกัน หลายครั้งที่นางเอกแอบออกไปจากบ้าน แม่นางเอกรู้สึกกังวลขึ้นมา เธอถึงขนาดเทนัดเดทยวนฉีวันต่อมาระหว่างที่นางเอกยังอยู่ในโรงพยาบาล พระเอกโทรหาเธอ ทั้งสองจึงนัดเจอกัน นางเอกจะออกจากโรงพยาบาล หานอุ๋ยรั้งเธอไว้ เขากลัวว่านางเอกจะไม่ปลอดภัย เนื่องจากผลตรวจเลือดยังไม่ออก ทั้งสองทะเลาะกันไปมา อยู่ดีๆนางเอกก็เป็นลมหมดสติ หานอุ๋ยรีบเรียกพยาบาลมาดูอาการและโทรบอกแม่นางเอก นางเอกฟื้นในตอนค่ำแม่มาคุยกับเธอ แม่บอกให้นางเอกไปเลิกกับพระเอกซะนางเอกตอบว่าไม่ เธอรักพระเอก แม่เลยถามว่าพระเอกรู้เรื่องที่นางเอกป่วยไหม นางเอกกลับนิ่งเฉย แม่นางเอกเครียดมากเอาแต่ร้องไห้ออกมานั่งหน้าห้องผู้ป่วย นางเอกเดินมาบอกแม่ว่า เธอจะยอมไปรักษาตัวที่ซีจริง สองแม่ลูกนั่งเคลียร์ใจกัน นางเอกบอกว่าเธอรู้ว่าแม่ลำบากกับเธอมามาก แต่การได้คบกับพระเอกทำให้เธอได้เรียนรู้หลายอย่าง เขาสอนให้เธอเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เวลาต่อมานางเอกจึงมาที่ซีจริง หมอประเมินดูอาการของนางเอกแล้วว่ายังพอมีหวัง หลายวันมานี้นางเอกเครียดมาก เธอไม่ยอมรับสายจากพระเอก ตั้งใจตัดสัมพันธ์กับเขา แม่เลือกเช่าห้องพักอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลให้นางเอก หาแม่บ้านมาดูแลอาหารการกินให้ เวลาผ่านไปหลายเดือน นางเอกไม่ยอมติดต่อกับพระเอกเลยแม้แต่น้อย จนวันหนึ่งแม่บ้านกดรับสายพระเอกแทนนางเอก นางเอกจำใจต้องคุยกับพระเอก เธออยากร้องไห้แต่จำต้องกัดฟันเอาไว้ไม่ให้เขาได้ยินเสียงสะอื้น พระเอกตัดพ้อนางเอกว่า เธอไม่เคยจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยใช่ไหม นางเอกตอบว่าเปล่า พระเอกบอกเลิกนางเอก นางเอกอยากบอกเขาว่าที่ผ่านมาไม่ใช่แบบนั้น แต่เธอจำต้องเก็บทุกอย่างไว้ในใจ หลังจากวันนั้นพระเอกก็ตัดสินใจย้ายที่อยู่ใหม่ ด้านนางเอกเธอก็เปลี่ยนซิมโทรศัพท์ ตัดช่องทางการติดต่อกับพระเอก มีอยู่วันหนึ่งเธอเกิดฝันร้าย ฝันว่าเธอกับพระเอกจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว เมื่อตื่นหานอุ๋ยมาหาเธอ นางเอกหงุดหงิดไล่ตะเพิดเขา แต่เขายังดึงดันอยู่ต่อเพื่อทำอาหารให้นางเอกทาน มื้อเย็นมาถึง หานอุ๋ยซดน้ำแกงที่ตัวเองทำเข้าไปจนอาหารเป็นพิษ กลายเป็นภาระให้นางเอกพาเขาส่งโรงพยาบาล เมื่ออาการดีขึ้น หมอก็ให้กลับบ้าน ระหว่างที่กำลังจะขึ้นรถแท็กซี่ นางเอกเผลอมองไปที่ป้ายรถเมล์ เธอเห็นใครบางคนที่ดูคล้ายพระเอก เธอบอกให้หานอุยกลับไปก่อน จากนั้นวิ่งไล่ตามพระเอกไป แต่ก็ไม่เจอเขา นางเอกทรุดลงกับพื้นนั่งร้องไห้ จนหานอุยที่ตามมาตกใจ เขาพยายามปลอบนางเอก บอกนางเอกว่าเธออยากได้อะไรก็ให้บอกเขามา จากนี้ไปเขาจะยอมตามใจเธอทุกอย่าง นางเอกขอโทษหานอุยที่เธอไม่สามารถรับรักเขาได้ หานอุยบอกว่าไม่เป็นไร แค่นางเอกสบายใจก็พอ หานอุยอุ้มนางเอกเดินผ่านพระเอกที่แอบดูอยู่มุมหนึ่งของตึก ช่วงนี้ชีวิตของหยวนฉีดูหดหู่กว่าแต่ก่อน เขาไม่เข้าใจว่าตัวเองทำอะไรผิดไป แม่ของนางเอกถึงได้เลิกสนใจเขา หยวนฉีทนความอึดอัดนี้ไม่ไหว เขาคว้ามือของแม่นางเอกให้เดินตามเข้าไปต่อหน้าทุกคน พาเธอมาที่ห้องเก็บของ บอกว่าเขาคิดถึงและจูบเธอ แม่นางเอกบอกหยวนฉีเรื่องอาการป่วยของลูกสาว แถมยังบอกเขาอีกว่า นอกจากเธอจะเป็นผู้หญิงแล้ว เธอยังเป็นแม่คนอีกด้วยหยวนฉีรับรู้ได้ว่าเขาแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่ม แบบนี้มันยุติธรรมต่อเขาตรงไหน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ยอมแพ้ หลายวันผ่านไปหยวนฉีจึงโทรหาแม่นางเอกอีกครั้ง เพื่อขอโอกาสจากเธอ แต่แม่นางเอกกลับบอกให้เขาลืมมันไปเถอะ แต่เขาก็ยังดึงดันแค่โอกาสครั้งเดียว แล้วเขาจะไม่ไปเจอเธออีก นางเอกกลับมาเรียนอีกครั้ง คืนหนึ่งที่หอพัก เพื่อนสาวของนางเอกบอกว่า ต้นตกหลุมรักผู้ชายคนหนึ่ง เหมือนเขาจะเป็นเจ้าของร้านดอกไม้ แม่นางเอกกับหยวนฉี นัดเดทกันที่หมู่บ้านเสี่ยวโจว ทั้งสองทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยกัน แถมหยวนฉียังแอบพาแม่นางเอกเข้ามาในบ้านของเขา บ้านเขาคนเยอะมาก ดังนั้นทั้งสองจึงต้องคอยหลบหลีกไม่ให้ใครเห็นตัวแม่นางเอก จนสามารถพาแม่นางเอกมาที่ห้องของเขาได้ แต่เนื่องด้วยบ้านยังมีเด็กวัยซุกซนอยู่ ทั้งสองถูกจับได้ ต้องจ่ายค่าปิดปากเป็นเลโก้ที่กำลังนิยมจากนั้นหยวนฉีพาแม่นางเอกไปที่ห้องวาดรูปของเขา แม่นางเอกเล่าเรื่องอดีตสามีของเธอให้ฟัง ว่าสามีของเธอก็เป็นจิตรกรชื่อดังเหมือนกัน หยวนฉีอยากรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่แม่นางเอกก็ไม่ยอมบอก อีกทั้งเธอได้พูดจบความสัมพันธ์กับหยวนฉี เล่นเอาอีกฝ่ายไปไม่เป็นที่ถูกปฏิเสธแบบนี้ ด้านพระเอกนั้น เขาย้ายมาอยู่ที่ซีจิง ใกล้กับมหาลัยที่นางเอกเรียน วันนี้เข้ามาที่ตลาดปลา ซื้อปลาสุขภาพไม่ค่อยดีตัวหนึ่งกลับบ้านไปด้วยความรู้สึกสงสาร ผู้ชายที่เพื่อนนางเอกแอบชอบก็คือพระเอกนั่นเอง เพื่อนนางเอกก็แอบตามถ่ายรูปพระเอก เมื่อถูกเขาจับได้ เธอก็เข้าไปวนเวียนข้างๆเขา พยายามชวนพระเอกคุย แต่พระเอกไม่สนใจเธอเลยแม้แต่น้อย เพื่อนนางเอกกลับมาที่หอพักด้วยอาการเศร้า เปิดรูปของพระเอกให้นางเอกดู ทันทีที่นางเอกเห็นรูปพระเอก น้ำตาของเธอก็คลอเบ้า นางเอกอยากเจอพระเอกอีกครั้ง เธอขอตามเพื่อนไปร้านพระเอกในวันต่อมา เมื่อทั้งสองคนได้เจอกัน ต่างฝ่ายต่างก็คิดถึงกันแต่แสดงออกไม่ได้ พระเอกทำตัวเย็นชาใส่นางเอก นางเอกโมโหเขา เธอจึงบอกว่าเธอจะเหมากุหลาบร้านเขา พระเอกเลยให้นางเอกแบบฟรีๆไม่ต้องจ่ายตังค์ ช่อดอกกุหลาบถูกวางไว้กลางห้องพัก เพื่อนนางเอกงอนนางเอกมาก นางเอกบอกเพื่อนว่าเพื่อนไม่เหมาะสมกับพระเอก แถมยังแต่งเรื่องว่าพระเอกมีลูกแล้ว เพื่อนกลับตอบว่าเธอไม่สนใจ ต่อให้พระเอกมีลูกก็ไม่เป็นไร เธอชอบเขา นางเอกพูดกับเพื่อนว่า ถ้าไม่เชื่อก็ให้ไปถามพระเอกได้ ให้บอกว่านางเอกเป็นคนบอก วันต่อมาเพื่อนจึงวิ่งแจ้นไปที่ร้านดอกไม้ของพระเอกและถามเรื่องนี้ พระเอกก็ตอบว่าเขามีลูกแล้วจริงๆ ชื่อชวนชวน เพื่อนนำเรื่องพวกนี้มาปรึกษาเพื่อนในห้อง ทุกคนลงความเห็นกันว่า พระเอกกับนางเอกต้องเคยเป็นคนรักกันมาก่อนแน่นอน และดูท่าจะยังเหลือเยื่อใยต่อกันอยู่ นางเอกมาหาพระเอก เธอโวยวายใส่เขา ถามว่าเขามาซีจริงทำไม พระเอกตอบว่าเขาอยากอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่นางเอกไม่เชื่อ เป็นเพราะเธอแน่นอนเขาถึงอยู่ที่นี่ ทั้งสองมีปากเสียงกัน นางเอกบอกพระเอกว่า เธอไม่อยากได้ยินผู้หญิงคนไหนพูดชื่อของเขา นางเอกขยำกุหลาบที่อยู่ในมือ จนหนามของมันตำนิ้วเธอเลือดไหลซิบ ก่อนที่เธอจะวิ่งออกมาจากร้านดอกไม้ของพระเอกทั้งน้ำตา นางเอกเกือบวูบที่หน้าร้านของพระเอก เธอพกยามาด้วยกำลังจะกินมัน แต่กลับมีคนวิ่งมาชน ทำให้ขวดยาที่อยู่ในมือตกพื้น นางเอกทรุดตัวลงกับพื้นท่ามกลางฝนที่กำลังตกลงมา เธอร้องไห้ เป็นหยวนฉีที่มาเจอนางเอก หลายวันผ่านไป วันนี้เป็นวันรับปริญญาของหยวนฉี นางเอกถือดอกไม้มาแสดงความยินดีกับเขา พี่สาวเจ้าของโรงแรมก็มาแสดงความยินดีกับหยวนฉีเช่นกัน และได้เจอนางเอก เข้าใจผิดว่าทั้งสองคนเป็นแฟนกัน หยวนฉีรีบอธิบายว่าไม่ใช่ ตกค่ำทั้งหมดจึงไปกินเลี้ยงด้วยกัน มีเพื่อนร่วมห้องของนางเอกไปด้วย พังจือก็ตามมารวมถึงพระเอก เนื่องจากทุกคนล้วนแล้วแต่รู้จักหยวนฉีบรรยากาศงานเลี้ยงจึงดูอึดอัดเล็กน้อย พระเอกได้นั่งข้างนางเอก เพื่อนนางเอกออกหน้าคอยตักอาหารให้พระเอก ทำให้นางเอกไม่พอใจ ปัดตะเกียบของพระเอกตกพื้นด้วยความตั้งใจ เพื่อนนางเอกยังคอยตักอาหารให้พระเอกต่อ พระเอกจะทานก็ทานไม่ได้ เนื่องจากนางเอกจับมือของเขาไว้ เขาพยายามเอามือของนางเอกออก แต่เธอไม่ยอม พระเอกบอกให้นางเอกปล่อย แต่นางเอกไม่ยอมปล่อย ทั้งสองโต้ตอบกันไปมา มองหน้ากันด้วยความรู้สึกหลากหลาย จนสุดท้ายพระเอกหมดความอดทน ลุกขึ้นมาจากโต๊ะตะโกนบอกให้นางเอกปล่อยมือ นางเอกตอบกลับไปว่าเธอไม่ปล่อย พระเอกเลยเดินออกจากร้านโดยมีนางเอกจับมือเขาตามไปด้วย เล่นเอาทุกคนบนโต๊ะอาหารงงกันเป็นหมดโดยเฉพาะหานวี เขาถามหยวนฉีว่านางเอกกับพระเอกรู้จักกันด้วยหรอ หยวนฉีตอบว่าเหมือนจะรู้จักกันในฐานะแบบที่ไม่ธรรมดา บนรถแท็กซี่ นางเอกยังไม่ยอมปล่อยมือจากพระเอก เขาเลยบอกให้คนขับหยุดรถ พานางเอกเข้าโรงแรม พระเอกพูดกับนางเอกว่าอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน แต่พระเอกก็ได้หยุดการกระทำของตัวเองไว้ เขาถามนางเอกว่าเธอรักเขาไหม นางเอกกลับไม่ตอบ พระเอกจึงเดินไปที่ลิฟต์ เขาได้ยินคู่รักคู่หนึ่งคุยกันถึงเรื่องดอกเบญจมาศ เป็นเรื่องเดียวกันกับครั้งหนึ่งที่เขาเคยพูดกับนางเอก บอกว่าเธอคือผู้หญิงคนสุดท้ายของเขาพระเอกจึงวิ่งกลับไปหานางเอกอีกครั้ง เขาเจอเธอนั่งร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ พระเอกเคลียร์กับนางเอกจนเข้าใจกัน เช้าวันต่อมานางเอกเป็นฝ่ายตื่นก่อน เธอรู้สึกว่าเลือดกำเดาของตัวเองไหล จึงวิ่งไปที่ห้องน้ำ เช็ดมันออก แถมผมที่อยู่บนหัวก็ร่วงออกมาเป็นกระจุก นางเอกเครียดมาก เธอรีบกลับห้องของตัวเอง เมื่อพระเอกตื่นจึงไม่เจอนางเอก เขาเห็นเพียงเศษผมบนเตียงไหลกระจุก เริ่มเดาได้ว่านางเอกป่วยเป็นอะไร วันก่อนเขาเก็บขวดยาของนางเอกได้ เมื่อนำมาประติดประต่อกัน พระเอกนั่งร้องไห้อยู่ในห้องตามลำพัง จากนั้นเขาติดต่อหาอาหารวี อาหารวีเล่าเรื่องการป่วยของนางเอกให้พระเอกฟังจนพระเอกเข้าใจ จากนั้นพระเอกโทรหาแม่นางเอก เขาบอกแม่ว่าเขาขอเป็นคนดูแลนางเอกเอง ซึ่งแม่นางเอกก็อนุญาต เพราะรับรู้ได้ถึงความจริงใจของพระเอกที่มีต่อนางเอกพระเอกมาหานางเอกที่มหาลัยในวันต่อมา แต่นางเอกพยายามหลบเลี่ยงเขา เขาขอเธอคืนดี นางเอกตอบว่า ถ้าเป็นเพราะเรื่องเมื่อคืนก็ไม่จำเป็น พระเอกบอกว่าเขารักเธอมากต่างหาก ทั้งสองใช้เวลาอยู่พักใหญ่กว่าจะเคลียร์กันลงตัวและคืนดีกัน หลังคืนดีกันพระเอกกับนางเอกก็เริ่มออกเดทกัน ทั้งสองจับมือกันเดินเล่นที่ชายหาด นางเอกถามพระเอกว่าเขาชอบเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ พระเอกตอบว่าตอนที่เธอมาร้านตัดผมครั้งแรกแล้วให้เขาตัดผมให้ ตอนที่เธอลืมตาขึ้นแล้วเขาบอกให้เธอหลับตา เขาคิดว่าเธอจะต้องมาหาเขาแน่ๆ อีกสักพักก่อนกลับเธอก็คงจะแกล้งทำของลืมไว้ พระเอกบอกนางเอกว่าความจริงแล้วเขาจำเสียงของเธอได้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว นางเอกตอบว่าเธอเองก็จำเสียงเขาได้เหมือนกัน ถึงขนาดเก็บเอาไปฝันด้วย พระเอกซักไซ้นางเอกถามว่าเธอฝันถึงอะไร นางเอกตอบว่าเป็นความลับ พระเอกกับนางเอกออกเดทกันอย่างมีความสุข ตกเย็นก่อนที่พระอาทิตย์จะลาลับขอบฟ้า ทั้งสองเต้นรำบนชายหาดด้วยกัน จากนั้นพระเอกพานางเอกมาดูดาว คุกเข่าขอเธอแต่งงาน นางเอกตอบตกลงด้วยความยินดี ทั้งสองเลยกอดกันแน่น วันต่อมานางเอกมาเคลียร์กับหานอุย หานอุยถามนางเอกว่าเขาสู้พระเอกไม่ได้ตรงไหน นางเอกตอบว่าไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้ แต่เป็นเพราะเธอรักพระเอกต่างหาก พระเอกคือชีวิตของเธอ หานอุยร้องไห้ด้วยความเสียใจ แต่เขาก็ยอมปล่อยนางเอกไป ส่งนางเอกขึ้นเครื่องไปหาพระเอกที่บ้านเดิม ที่นั่นเตรียมจัดงานแต่งระหว่างพระเอกกับนางเอกไว้แล้ว นางเอกสวมชุดเจ้าสาวชาวเผ่าเชียง ชาวบ้านต่างมาร่วมแสดงความยินดีกับการแต่งงานที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ต่างร่วมกันอวยพรให้บ่าวสาวใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หลังงานแต่งจบลง พระเอกพานางเอกขับรถเที่ยวที่เมืองหนาวแห่งนี้ และหยุดที่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง นางเอกพูดกับพระเอกว่า เธอไม่ไปดีไหม พระเอกตอบว่าอย่าดื้อ นางเอกพูดกับเขาต่อว่า ถ้าเธอไปแล้วกลับมาไม่ได้อีก เขาห้ามมีผู้หญิงคนอื่นนะ พระเอกพยักหน้าตอบรับ นางเอกถามพระเอกว่าเขาจะรอเธอไหม พระเอกตอบว่าจะรอจนกว่าจะกลับมา นางเอกจึงบอกให้พระเอกเลี้ยงปลากัดระหว่างที่รอเธอ ทั้งสองทิ้งตัวลงนอนบนหิมะบอกรักกันไปมา นางเอกบอกพระเอกว่า เธอรู้สึกเหนื่อยมากอยากหลับสักพัก พระเอกตอบว่าเดี๋ยวเขาจะหลับเป็นเพื่อนเธอเอง นับตั้งแต่วันนั้น1 ปีต่อมา ยวนฉีบังเอิญเจอแม่นางเอกอีกครั้งที่ร้านไก่ทอด เขาไม่รีรอเดินเข้าไปหาเธอ แม่นางเอกทักทายว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะ จากนั้นถามสารทุกข์สุขดิบกัน ต่างฝ่ายต่างก็ยังคิดถึงกันอยู่ แม่นางเอกตัดสินใจถามยวนฉีว่าคำพูดที่สตูดิโอเมื่อปีก่อนมันยังมีผลอยู่ไหม ยวนฉีตอบทั้งน้ำตาว่าเขายังรอเธอมาโดยตลอด พระเอกย้ายกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านเสี่ยวโจวอีกครั้ง วันหนึ่งมีคนมาติดต่อขอซื้อรูปบนฝาผนังของเขา พระเอกได้รู้ว่าจริงๆแล้ว รูปบนฝาผนังของเขานั้นมีมูลค่ามากแค่ไหน อีกทั้งยังรู้อีกว่านางเอกคือลูกสาวของคนวาด เขาจึงบอกคนที่มาขอซื้อว่า เขาไม่มีวันขายกลับไปเถอะ คนซื้อยอมกลับไปแต่ได้ทิ้งข้อมูลติดต่อไว้เผื่อพระเอกจะเปลี่ยนใจ พระเอกยังคงคิดถึงนางเอกอยู่ตลอด เขาซื้อปลากัดมาเลี้ยงตามที่เคยคุยกับนางเอกไว้ พวกมันยังคงมีชีวิตรอดและแข็งแรง วันนี้พระเอกมีงานต้องไปดูแลดอกไม้ที่เซ็นทรัลเล็ก เขาออกไปทำงานแต่เช้าตรู่ ระหว่างที่กำลังรดน้ำต้นไม้ เขาได้ยินเสียงของนางเอกเรียกชื่อเขา ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยซีรีส์เรื่องบุปผาแห่งรัก หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า